ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำภาพยนตร์แอคชั่นทางเลือก คือใครที่ชม หนังของฝั่ง DC ของอเมริกา แล้วก็มาเวลรู้สึกว่าเราดูเยอะละ เราอยากจะหาทางเลือกใหม่ที่เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ภาพยนตร์ที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้ มันมีความเป็น anti-hero เยอะมากเลย และมันเป็นความทรงจำวัยเด็กของผมด้วย ภาพยนตร์ที่ผมจะมาแนะนำในคลิปวิดีโอนี้นะ ก็คือ SHIN KAMEN RIDER ชื่อไทยเดชไอ้ตั๊กแตนฟัด พอผมดูจบแล้วผมว่ามันสมชื่อจริงๆเดชไอ้ตั๊กแตนฟัดคนที่เขาตั้งชื่อไทยเนี่ยก็ใช้ได้เลย คือมันเข้ากับภาพยนตร์ มันเป็นการกำเนิดใหม่ของไอ้มดแดง คือเราต้องลืมภาพจำที่เราเคยเห็นไอ้มดแดงในสมัยเราเด็กๆนะเราลืมไปได้เลย เพราะว่าในเดชไอ้ตั๊กแตนฟัดเนี่ย หรือ SHIN KAMEN RIDER เนี่ย ปี 2023 เนี่ยล่าสุดเนี่ย ผมบอกเลยว่า เขาทำขึ้นมาติดเรทเพื่อสนองแฟนเดนตายของไอ้มดแดง และเขาอยากให้เราลืมภาพเดิมๆที่เราเคยจำในสมัยเด็ก ใครที่อยากชมภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่นะ แนะนำเลยนี่คือทางเลือกที่ดีสำหรับผมแล้ว ผมให้คะแนน ให้ทุกท่านไปหามาชมและตัดสินใจเอา แต่สำหรับผมคือผมถูกใจมากสำหรับเดชไอ้ตั๊กแตนฟัดหรือ SHIN KAMEN RIDER ปี 2023 ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ผู้กำกับอย่างฮิเดอากิอันโนะมากำกับ ซึ่งเขาถนัดทางนี้นะแนวเลือดสาดดราม่าแอคชั่น ออกเครียดอะไม่มีตลกเลย แล้วสนุกด้วย ซูเปอร์ฮีโร่แนว dark dark หน่อย ลองหามาชมกัน แล้วมาคุยกัน ใต้คอมเมนต์ครับ ว่าสนุกหรือไม่สนุก มาแชร์ความรู้สึกกันหลังจากได้ดูกันแล้ว สวัสดีครับ